โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับ มีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ เอาละครับ คือผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับอยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับ Roblox มากเลยนะครับ เพราะว่าช่องเราก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะลงเกี่ยวกับข่าวสารเกมบ่อยนะครับ ซึ่งนะครับเอาจริงแล้วผมก็ไปหาข้อมูลมา ผมก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรมากเท่าไหร่เพราะว่าผมหาข้อมูลมาน้อยมากๆนะครับ ไม่ได้หาเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ ซึ่งก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารเออของเกม Roblox ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แต่ก็พอที่จะเออพูดได้นะครับนิดนึงก็ก็ได้อยู่แหละ มาคือเราต้องบอกกันก่อนนะครับว่าคือผมก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับอะไรทุกอย่างผมไม่ค่อยแน่ใจอะไรพวกนี้นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วผมก็เออต้องพูดตรงว่าคลิปเนี้ยมันมีสาระมากเลยนะ แต่คือผมอาจจะพูดแบบในทางที่แบบมันแบบไม่สนุกมากเลยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะเพราะว่านี่เป็นข้อมูลจริงๆที่ผมได้ไปเอามานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นอันนี้ผมรู้มานะเขาบอกว่า backup ข้อมูลเกี่ยวกับเออ Roblox นะครับเป็นผู้ที่เกี่ยวกับข้อมูลแต่ละตัวนะครับเป็นแบบแต่ละ body ของแต่ละคนที่เล่นนะครับอวตารอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันจะมีโอกาสหายได้นะครับ ซึ่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ แต่ต้องพูดไว้หูไว้ก่อนนะครับว่าเผื่อเผื่อจะมีโอกาสที่มันจะหายไปเลยมันนี้เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะครับอย่างเช่นอวตารผมเนี่ยนะครับมันจะมีแบบของที่มันเป็นของ rare ๆแบบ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 พวกหมวกไดโนเสาร์สีม่วงที่มันหาไม่ได้แล้วนี่แหละนะครับอาจจะหายไปก็เป็นได้หรือว่าของบางชิ้นหรือว่า Robux ที่เราเติมไปก่อนหน้านี้อาจจะหายไปก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ให้จะเออไม่ได้ค่อยซีเรียสนะเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่แบบหวงของอะไรมันนี้นะครับก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะซีเรียสกับของที่หายไป แต่ว่าคนที่เติมของแพงๆอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะหายไหมถามว่ามีโอกาสที่จะหายไหมเขาพูดกันว่า อันนี้คือเขาพูดกันว่ามีโอกาสที่จะหายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเออทางข้อมูลที่ผมไปหาเป็นจากช่อง YouTube หรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับ มันก็ใครจะเชื่อถือได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องฟังกันเอาเองนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะหายจริงหรือเปล่า เพราะว่าบอกก่อนว่าผมไม่ได้หาข้อมูลมาเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมหาข้อมูลมาจากเออเพิ่งหาวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงนี้ด้วยนะ คือไม่กี่ทีนี่แหละคุณผู้ชมก็ต้องบอกนะครับว่าของมีโอกาสที่จะหายได้นะครับ หรือว่า backup ข้อมูลที่อยู่ในตัวเรามีโอกาสหายได้เองท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ฟังไว้กันเนาะแล้วก็นะครับต้องบอกว่าเออในหน้า Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ Facebook Twitter แล้วก็หลายๆอย่างๆเองท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเออผมจะไล่หมดเลยนะ ซึ่งใน Roblox นะครับเขาได้ทำการเขียนว่า อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ อ่านให้ฟังแล้วนะครับเขียนว่ายังคงมีความคืบหน้าในการหยุดทำงานของวันนี้นะครับ เราจะแจ้งให้ทุกคนทราบต่อไปว่า เราต้องขออภัยในความล่าช้าอีกครั้ง เราทราบดีว่าการหยุดทำงานไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์หรือความร่วมมือใดๆบนแพลตฟอร์มนะครับ คือให้แยกคือค่าแยกนะครับ คือไอ้ที่ผมพูดไปประเด็นแรกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูล backup ตัวละครใช่ไหมซึ่งนั้นจบไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีโอกาสหายก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องเป็นหูไว้หูใครจะฟังไว้ก็ฟังไว้ในท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับ ประเด็นต่อไปเราจะพูดนั่นก็คือว่านะครับ คือไอ้เจ้า Roblox เนี่ยนะครับ มันล่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มันมันล่มตั้งแต่วันประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ เออ ประมาณเวลาประมาณตีสามถึงตีสี่นะครับ อันนี้เป็นเวลาที่ เออคาดเดากันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเห็นมาส่วนมากคนจะคาดเดาเป็นเวลานี้กันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่ว่าเอาเป็นว่าเวลานี้แล้วกันนะคุณผู้ชม ซึ่งนะครับไอ้เจ้าเวลานี้ครับเป็นเวลาที่ Roblox ล่มนะครับ จนถึงวันนี้วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ คือผ่านมาแล้วเป็นเวลาเป็นระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ก็ต้องเออรอดูกันว่าจะเปิดในวันไหนนะ ซึ่งคลิปนี้ลงไปอาจจะเปิดแล้วก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเออคือคลิปเนี้ยผมทำมาจริงจังมากๆนะคนดู ซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันล่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่านะครับ บอกว่าหรือถามผมว่านะครับ Roblox เนี่ยมันล่มเพราะอะไร มันล่มเพราะอัปเดต หรือมันล่มเพราะมีแฮกเกอร์ หรือมันล่มเพราะเซิร์ฟเวอร์มันกากนะครับ ซึ่งอันนี้มี สาม ประเด็นหลักๆเลยนะครับ ที่คนถามมาเยอะก็คือเซิร์ฟเวอร์กาก หรือว่าแฮกเกอร์ หรือว่าอัปเดต Roblox นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งสามอย่างนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ แล้วก็จัดการ system อะไรบางอย่างของทาง Roblox นะครับ ก็อาจจะแบบว่าเออจัดการ system อะไรบางอย่างก็พูดโดยรวมนะ ก็คืออาจจะจัดการทั้ง สาม อย่างนี้เลยก็เป็นได้นะครับ อาจจะลบพวกแฮกเกอร์ออกไป จัดการ system อัปเดต หรือว่า Roblox ล่มเพราะอะไร อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขานะครับ อันนี้คือประเด็นที่เราแบบน่าจะไม่ต้องสนใจมากที่สุด เพราะว่าตอนนี้เราแค่สนใจว่ามันจะเปิดตอนไหนเองท่านผู้ชมครับนี่คือดีที่สุดแล้วนะ ผมจะขอเตือนจากคนดูทุกคนนะครับ ก็คือว่าคุณอย่ามุด วี พี เอ็น นะครับ คือผมขอเตือนคนที่แบบว่ามุด วี พี เอ็น นะครับ ไปเล่น Roblox นะ คือถ้าถามว่ามันเล่นได้จริงไหมมีโอกาสที่จะเล่นได้ครับ แต่คือผมไม่อยากจะแนะนำว่าให้คุณเข้าไปเล่นใน วี พี เอ็น ที่คุณมุดไปเว้ย เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนแบนได้นะ เพราะว่ามันผิดกฎ Roblox อยู่แล้วเองท่านผู้ชมนะครับ ก็เหมือนกับคุณมุด วี พี เอ็น ไปเพื่อจะเล่นเกมที่เขากำลังแบบพัฒนาอยู่อะไรมานี้นะครับ ซึ่งมันผิดกฎอยู่แล้วที่ Roblox เขียนไว้นะครับ ซึ่งผมไปอ่านมานะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่มุด วี พี เอ็น ไปเล่น Roblox ในตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะโดนแบนได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเออเอาไว้หูนะ ซึ่งคลิปนี้ก็บอกก่อนนะครับว่าผมก็เตือนแล้วนะ ไม่รู้ว่าต้องพูดก่อนนะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะครับ น่าจะลงประมาณเออตีสามตีสี่นี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ ผมจะลงตั้งแต่ดึกดึกเลย ตั้งแต่ตัดเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ตีสองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดลงเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ต้องขอเตือนคนที่ใช้ วี พี เอ็น ไว้ก่อนครับ เออถ้าทาง Twitter ทำการเขียนมานะครับ ก็เขียนตั้งแต่เออข้อมูลหลายอย่างนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเออเอาไปเอออ่านให้ฟังแล้วกันคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเลยเองท่านผู้ชมครับไป let's go ที่ยี่สิบเก้านะครับเขาเขียนว่าเรารู้ว่าคุณกำลังมีปัญหาในการใช้ Roblox ในขณะนี้นะครับเราขออภัยกับการพยายามและก็อย่างเต็มที่ในสิ่งต่างกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมครับซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่นะโอเคเรากลับมาข้างบนต่อนะครับข้างบนก็จะเขียนเอาไว้ว่านะครับนี่นะครับอืมยังคงมีความคืบหน้าในการหยุดทำงานของวันนี้นะครับเราจะแจ้งให้ทุกคนทราบต่อไปว่าเราจะขออภัยในความล่าช้าอีกครั้งนะครับเราทราบดีว่าการหยุดทำงานนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการประสบการณ์หรือความร่วมมือไม่ได้อย่างใดในบนแพลตฟอร์มนี่ท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็เป็นการเขียนไว้นะของเขาเองท่านผู้ชมนะครับโอเคเรื่องนี้เป็นล่าสุดนะครับที่เขียนว่าเราเชื่อว่าเราได้ระบุสาเหตุภายในการหยุดทำงานแล้วเราดำเนินการด้านวิศวกรรมและการบำรุงรักษาที่เป็น เพื่อให้ Roblox สำรองและดำเนินโดยเร็วที่สุดนะครับขอบคุณสำหรับความอดทนของคุณ ส่วนอันนี้นะครับอันล่าสุดที่โพสต์ใน สอง ชั่วโมงเลยนะครับคุณผู้ชม เราได้ระบุสาเหตุและแนวทางการแก้ไข เรากำลังดำเนินการเพื่อให้สิ่งต่างๆกลับมาออนไลน์และแจ้งข้อมูลอัปเดตให้คุณทราบตลอดทั้งวัน ซึ่งอันนี้นะครับบอกได้เลยว่าคลิปนี้อัดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนตอนตีสองนะครับซึ่งก็เอ่อผมจะลงคลิปนี้เร็วๆเลยประมาณตีสามตีสี่ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ก็แปลว่าคุณโชคดี นะซึ่งผมอยากจะพูดเลยนะครับว่าเออตอนนี้มันมีบางอย่างหรือว่าบางคนเนี่ยนะครับที่ที่สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นประเทศไหนบ้างแต่ว่าตอนนี้ทั่วโลกคือมันล่มหมดนะครับจะเรียกว่าล่มหมดก็ก็ถูกนะครับแต่ว่าตอนนี้คือต้องพูดเลยนะว่ามีบางคนสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับแล้วก็เออทำการเล่นแบบเล่นแบบดีๆแบบปกติได้แล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยนะครับจะหายหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้เนี่ยคือทางหน้า Roblox Maintain ไอ maintenance เนี่ยนะครับที่มัน maintain อยู่คือซ่อมแซมอยู่เนี่ยนะครับที่มันเขียนไว้เนี่ยคือมันจะรีตัวเองเว้ยคือมันจะรีตัวเองบ่อยมากนะครับคือมันจะแบบให้คุณรู้ว่าเราอัปเดตกำลังทำอะไรพวกนี้อยู่นะซึ่งอันนี้ก็แปลว่าเออ Roblox ไม่ได้เพิกเฉยต่อการที่ Roblox เป็นอย่างนี้นะครับก็ต้องเออรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาแบบว่าไม่เยอะมากนะครับแต่ก็พอที่จะให้ทุกคนรู้ได้เนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะท่านผู้ชมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเนาะบ๊ายบายผมเจอกันคลิปหน้าครับ